ระวังไง
พวกพี่ยังไม่มีลูกกับไปเลยไม่ใช่หรอ
เย้
30 สิงหา
เข้าเลยเข้าเลย
เท่าไหร่นะคะ
4 ทุ่มเลยเหรอ4 ทุ่ม
เข้าเลยเข้าเลย
โอ้
4 ทุ่ม
รอบสองรอบ 16 ทีมนี่เหรอ
รอบกี่ทีม
เข้าไปดิ
เข้าไปดิ
เข้าไปดิไม่ให้เขาถ่ายทีมก่อนไหม
อ๋อโอเคถอยหลังหน่อยได้ไหมคะมันเก็บไม่หมดค่ะ
ค่ะจะยืนกินพื้นที่กันเนาะ
หนึ่ง
รักกันนิดนึงรักกันนิดนึง
อย่ามาพูดตอนนี้
1 2 3
เราถ่ายทีมแชมป์เลย
หนึ่งสองสาม
อ่ะกองเชียร์เข้าเลยพี่ไอซ์เข้ามาแล้ว
เอาเลย
ไปดิเข้ามาด้วยกันเลยเข้าไปดิไปดิ
เอาเลยค่ะ
ไปป้าพี่นันเข้ามาแล้วค่ะ
หันหน้ามาด้วยดี หนึ่ง
สองสาม
เดี๋ยวรอพี่นันแป๊บนึง
ข้างนี้ข้างนู้นข้างนู้น จะได้สม
หนึ่งสองสาม
กล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม
กล้องนี้ครับ1 2 3
นี่เราไลฟ์อยู่ด้วยปะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
รถไปอยู่นี่นะไป
บนไปอยู่นี่
เพราะว่าตอนแข่ง